คุณบรรจงวันนี้ไป
ครับ
ดีเบต
วันนี้มีเวทีประชันวิสัยทัศน์ผู้ว่ากรุงเทพนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งจะเรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มหาเสียงผู้ว่ากทมมาเนี่ยเวทีนี้เนี่ยนะครับมีผู้สมัครที่มาร่วมประชันวิสัยทัศน์เนี่ยเรียกได้ว่าครบเครื่องแล้วนะฮะเพราะว่ามีทั้ง ตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยตัวแทนจากประชาธิปัตย์เนี่ยมาอยู่ในเวทีเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ยังมีผู้สมัครอิสระที่น่าสนใจอีกหลายคนนะครับเวทีวันนี้เนี่ยจัดขึ้นที่สวนเบญจศิรินะฮะ
อืม
ข้างๆเอ็มโพเรียมนะครับ
อืม
เป็นสวนกลางเมืองเราก็เลยใช้ ชื่อหัวข้อว่าผู้ว่ากทมเนี่ยจะทำยังไงในการเพิ่มพื้นที่สาธารณะพื้นที่สีเขียวนะฮะให้กับคนกทมนะครับ ผู้สมัคร 6 ท่านที่เข้าร่วมวันนี้ก็คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญจากเพื่อไทยนะฮะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับผู้สมัครอิสระนะครับแล้วก็มีคุณสุริศสยามวาลานะครับ มีคุณโสพลพรโชคชัยนะฮะ แล้วก็มีคุณโคสิตสุวินิจิตนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ6คนเนี่ยนะฮะที่วันนี้มาเข้าร่วมเวทีดีเบตนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคือจะถามแล้วก็คุยกันเรื่องของการมีนโยบาย เรื่องสวนสาธารณะอย่างกรณีคุณโคสิตเนี่ยบอกว่าถ้ามีสวนสาธารณะเนี่ยจะทำให้เป็นแบบ24ชั่วโมงไปเลยอะ คือไม่ต้องปิดให้คนกรุงเทพเนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการได้ตลอด24ชั่วโมง
อืม
นะฮะแต่ก็มีบางท่านก็แย้งอย่างคุณชายสุขุมพันธ์เองก็แย้งไปบอกว่า ถ้าเกิดเปิด24ชั่วโมงเนี่ย มันก็มีปัญหาเรื่องของอาชญากรรม
ความปลอดภัย
เออ
ความปลอดภัยใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะครับ
ใช่ไหม
คุณโคสิตเองก็บอกก็ทำให้มันสว่างทั้งสวนไปเลยสิ คือใส่ไฟฟ้าไปเลยอย่าให้มันมืดในทำนองนั้น
ก็ฟังก็ดูอยู่คุณชายบอกว่าขนาดสวนเซ็นทรัลพาร์คที่สหรัฐที่นิวยอร์ก
ครับ ครับ
ยังทำไม่ได้เลย เปิด 24 ชั่วโมงอันนั้นยังน่ากลัวเลย
ใช่
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็ มีเรื่องของการนำสายไฟฟ้าลงดินนะฮะคือพูดถึงเรื่องของทางเท้าเรื่องของทัศนียภาพเนี่ยนะครับคุณชายสุขุมพันธ์บอกว่า จะเอาสายไฟฟ้าไม่ใช่เฉพาะไฟฟ้าอย่างเดียวสายโทรศัพท์สายเคเบิลอะไรต่างๆเนี่ยลงดินหมดเนี่ยมันต้องเสนอเป็นกฎหมายกทมสามารถอำนวยความสะดวกได้คือรวมสายทุกสายอยู่ในท่อเดียวกันแล้วเก็บค่าเช่าท่อแต่ ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างการไฟฟ้านครหลวงอันนี้ที่ผ่านมาคุณชายบอกว่าคือเหมือนการไฟฟ้านครหลวงเองเนี่ยพยายามที่จะให้กทมเนี่ยเป็นคนดำเนินการคือใช้งบประมาณของกทมนะฮะ แล้วคุณชายบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันก็ต้องออกเป็นกฎหมายขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้กทมเองก็ไม่มีอำนาจในการบังคับให้การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยนำสายไฟลงดิน ก็ใช้เพียงแค่ว่าการประสานเจรจาและความร่วมมือเท่านั้นนะครับ หลากหลายนโยบายวันนี้นะฮะเรื่องของข้อเสนอจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทบอกว่าน่าจะใช้
อืม
โรงงานยาสูบที่มีเนื้อที่หลายร้อยไร่เนี่ยนะครับมาจัดทำเป็นสวนพื้นที่สีเขียวของกทมด้วย
ครับ
นะฮะ
แต่วันนี้เน้นเรื่องเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ครับ
นะฮะสาธารณะ
อืม
อืม
วันนี้ก็
คุณสุวฤทธิ์นี่ก็น่าสนใจนะ
ว่าไงฮะ
คุณสุวฤทธิ์บอกว่า เรื่องของมลพิษในกทมเนี่ยนะ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยมีหลายคนโทษว่าเป็นเพราะว่าโครงการรถคันแรกหรือเปล่า
ครับ
คุณสุวฤทธิ์บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่รถคันแรกหรอกมันก็รถทุกคันนั่นแหละ
อืม
<laughs> ดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยควรจะมีกิจกรรมสีเขียวมากขึ้น อย่างพวก bicycle lane ทางที่ใช้สำหรับจักรยานเนี่ยมันต้องใช้ได้จริง
ครับ
นะฮะต้องเพิ่มกิจกรรมให้คนเนี่ยสามารถใช้จักรยานได้จริงๆไม่ใช่ว่า ขับปั่นจักรยานแล้วโอ้โห ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่
อืม
เจอรถใหญ่ๆมาอย่างเงี้ย
วันนี้คุณบรรจงก็ไปกับคุณจิ๊บใช่ไหม
คุณจิ๊บวรรณศิริ
วรรณสิริใช่ไหมนี่ฮะก็ตัวเต็งๆก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะ
ครับ วันนี้โชคดีมาก
ครับ
เพราะว่า
ฝนไม่ตกด้วยใช่ไหม
มันตกไปแล้ว
อ๋อตกไปแล้ว
ตกก่อนที่จะเปิดเวที
เลยฮะ
พอเริ่มเวทีปุ๊บหยุดเลย
แดดไม่ร้อนด้วย
อืมอืม
ตรงนี้ดีมากร่มรื่นมากนะฮะสวนเบญจศิรินะครับ